พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมฟีลิปปีบทที่หนึ่ง การทักทาย เปาโลและทิโมธี ผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ เรียนบรรดาธรรมิกชนทุกท่าน ในพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ในเมืองฟิลิปปี รวมทั้งบรรดาผู้ปกครองดูแล และมัคคนายก ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด คำอธิษฐานของเปาโลเพื่อคริสเตียนที่ฟิลิปปี ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงท่านทั้งหลาย และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าทูลขอเพื่อท่านทุกคน ก็ทำการทูลขอด้วยความยินดีเสมอ เพราะท่านทั้งหลายมีส่วนร่วมในข่าวประเสริฐ ตั้งแต่วันแรกจนเวลานี้ ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จ จนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ที่ข้าพเจ้าคิดอย่างนี้ เกี่ยวกับพวกท่านทุกคนก็ถูกต้องแล้ว เพราะว่าท่านมีใจรักข้าพเจ้า เนื่องจากพวกท่านมีส่วนร่วมกับข้าพเจ้า ในพระคุณทุกคน ทั้งในการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และในการปกป้อง และหนุนให้ข่าวประเสริฐตั้งมั่นคง เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้ว่า ข้าพเจ้าคิดถึงท่านทุกคนเพียงไร ตามพระทัยสงสารของพระเยซูคริสต์ และข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอให้ความรักของท่านทวียิ่งยิ่งขึ้น พร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกด้าน เพื่อท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นได้ว่า สิ่งใดประเสริฐที่สุด เพื่อท่านจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ เป็นคนไม่มีที่ติได้ ในวันแห่งพระคริสต์ และเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม ซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์ เพื่อถวายพระเกียรติและการยกย่องแด่พระเจ้า สำหรับเปาโลนั้น การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้น ได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแพร่ขยายออกไป ฉะนั้นจึงเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมด และคนอื่นๆทุกคนว่า การที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์ และพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า จากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และพวกเขามีความกล้ามากขึ้น ที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว จริงอยู่ที่มีบางคนประกาศพระคริสต์ด้วยความอิจฉาและการวิวาท แต่ก็มีบางคนที่ประกาศด้วยเจตนาดี ฝ่ายหนึ่งประกาศด้วยความรัก โดยรู้ว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งไว้ให้กล่าวปกป้องข่าวประเสริฐนั้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งประกาศพระคริสต์ด้วยการชิงดีกัน ไม่ใช่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จงใจจะเพิ่มความยากลำบากแก่ข้าพเจ้า ในระหว่างถูกคุมขัง แต่จะเป็นอะไรไปล่ะ ไม่ว่าจะประกาศด้วยการเสแสร้ง หรือด้วยความจริงใจ พระคริสต์ก็ถูกประกาศไปในทุกที่ เรื่องนี้แหละที่ทำให้ข้าพเจ้ายินดี และข้าพเจ้ายังจะมีความยินดีต่อไปด้วย เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าโดยการทูลขอของท่านทั้งหลาย และโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้จะเป็นเหตุให้ข้าพเจ้ารอดพ้น ข้าพเจ้าคาดหมายและหวังว่าจะไม่ได้รับความละอายใดๆเลย แต่โดยความกล้าหาญอย่างยิ่ง พระคริสต์จะทรงได้รับการยกย่องสรรเสริญในร่างกายของข้าพเจ้าในเวลานี้ ดังเช่นที่เคยได้ตลอดมา ไม่ว่าจะโดยชีวิตหรือความตาย เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้า การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร ถ้าข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกาย ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล แต่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะเลือกฝ่ายไหน ข้าพเจ้าลำบากใจระหว่างสองฝ่ายนี้ คือว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะจากไป เพื่ออยู่กับพระคริสต์ ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก แต่การที่ยังอยู่ในร่างกายนี้ ก็จำเป็นมากกว่าสำหรับพวกท่าน เมื่อแน่ใจอย่างนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็รู้ว่า ข้าพเจ้าจะยังอยู่ คืออยู่กับท่านทุกคน เพื่อความเจริญ และความชื่นชมยินดีในความเชื่อของท่านทั้งหลาย เพื่อที่ว่าความภูมิใจในตัวข้าพเจ้าของพวกท่าน จะทวีขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าข้าพเจ้าจะมาหาอีกครั้ง ขอเพียงให้พวกท่านดำเนินชีวิต สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพื่อที่ว่าไม่ว่าข้าพเจ้าจะมาหาและได้เห็นหน้าท่าน หรือไม่มาหา ข้าพเจ้าก็จะได้ยินข่าวเกี่ยวกับพวกท่านว่า ท่านยืนหยัดมั่นคง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมกันสู้ด้วยจิตใจเดียวกัน เพื่อความเชื่อที่มาจากข่าวประเสริฐ และท่านไม่เกรงกลัวพวกที่ขัดขวางเลย สิ่งนี้เป็นหลักฐานแห่งความพินาศต่อพวกเขา แต่เป็นหลักฐานแห่งความรอดของพวกท่าน และการดังกล่าวมาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่ท่าน เพราะเห็นแก่พระคริสต์ ไม่ใช่ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในพระองค์เท่านั้น แต่ให้ทนทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย คือพวกท่านก็มีการสู้รบ เหมือนอย่างที่ท่านเคยเห็นมาแล้ว ในตัวข้าพเจ้า และได้ยินในเวลานี้ว่า ข้าพเจ้ากำลังสู้รบอยู่